ก็สวัสดีครับพี่น้องมีสิาพามาเบ่งการก่อของของร้อยวัตจุววของร้อยคือเก่าเนาะวิธีก่อของคนมันโบเป็นเตาวะัสีนั่นมันโบเขากันบนะมันแช่งเอาไว้เคาะบ่เอเค เราจากเส้นตุตกสั่งมันนะมีก่ก้อนสิบสี่เส้นสิบสี่เส้นเสียมสิบสี่เนาะสั่งนี่สั่งตอกสั่งสิบสี่เส้นมีทีกก่กอเข็นกกะกอแบบนี้ยังไม่ได้ขายปะเนี่ยยังไม่ได้ขายจักหน่ว,วะโอ้เอาหลังจากข่อยมาอันนั้นนี่ได้อีกหน่วยนึงแล้ววัเนี่ยบะเอออืม อาอมันเป็นอะไรบริขายเขบาบอซื้อบะเขาซื้ออยู่เขาบ้านซื้อใช่ซื้อแล้วทำบ่แล้วไปให้เขาเออกะว่าสันเดีย <laughs> ท่านเดี๋ยวไปส่งเขากะว่าสันตัวเนาะลักษณะไม่ตกสั่งมันนี่มันต้องสวยไปยจักหน่อยเนาะทัานบ่สวยไปยมันเกิดมันที่เขาโคบเลย ต้องเหลาหันสวยปลายจังหน่อยมีแต่ตอกติวล้วนๆจินตอกต้องสวยปลายทั้งกลางญ่ทั้งปลายหน่อยอยู่ที่เฮ็ดตอกสั่งของเอฟซีผู้ใดสิลองเฮ็ดเบิงกะจัดการเลยเขาตองมาก,กึ่งกลางไวสกอนบ่มองเกื่งกลางตอดอกนะ วัดไปมันจได้เคืงกันมั้อืีครบตอกแล้วครับว่าเ้าจีด้สารทั้งออกทั้งใดท่ดได้สิบสี่เศนเฮามาเครื่องกลางหรอเขาก็สานออกไปข้างและเจ็ดเศษบ่อนหรืออันสิบสี่นี่รวมทั้งอันตอกซ่อนก็ออืออือสองสาม 4 5่7 8าหกเจ็ดเก้เ <Okay. S 1> ็ดสสห่อสารสิเซนเนาะสารสิบสองเราังซ่อนตอกขางละเศนอีกมันจะเป็นขางละสิบสี่อ้ไม่ขัดรัดไว้มันค่อยบวออกบว อันนี้อันนี้มันง,งาน่ายแต่สองมัน,ม,นมันต่อยเข้าต่อยออกอันนี้มีโอกาสในมาไทายทำตอนเริ่มสารที่แรกเพราะว่า,วาบ่ได้เอาตอนก่อของให้เอฟซีเบิรกเยติเออรมานน่เลยมาเอาเริ่มแรกก่อของไล่คัดกับประมาณนี้ กอเราเป็นกระเทกเทกมุมว่ามันาคากันหรือบวคากัน,เ,นเทกกลางมันค้างนี่ตะกี้มูนันเป็นกอแบบนี้มัน,นออบ,บน่พอมันได้ทีมันก็มาขวมลงบันนี้สีสารลัดบ่ห้มันตูดลยบัเนี่เอาตอกกระบะมือลยบัเนี่นี่มันก็เริ่ม ไล่ขับดบนวตถุ ลดหนึ่งค่ำหนึ่งอดหนึ่งคำ่ำหนึ่งลไรขัดบุยากวัน,นี้จอ,อดรถไว้กดตกุกอืมอ้ยเสีเ 400, นะเยเงินจวัดสี่ร้อยห้าร้อยคนนะเสีงน้ำเข่าวะเจ้าตัวปีนมันเจ้าปีนมันมือผู้ใดไปปีนไ,ไดนครบไดปีนของเจ้าเดียะ้ปจะว่าอทั้งซ้เ บิดแจถอดสมบัติเอาที่เหล็กมันบูปีนจนมานปีนมาสุดท้ายปุ๊บผิดจะปีนไหมเห็นไหมเด็ดตอกปีนใช่ไหมปึงบุคคลป็นตาไล่มันขึ้นในเมาเหล่าตู่ มอเล่ามอจาสิยโมกินจากเช้ามันบ่เยินอยู่จัดเข้าไปนี่คือการโกกลของเพื่อนว่าคนสารของสารอันจากสารดีๆนี่เล็บมือบุคอยมีสะเพื่อนว่า,วามันเมียนอยู่ เร็วมือหุ่นบวขาดพอดีหุ่นเหนียวยุ่หมไปเนาะราตรีโคยังบวขาดอยู่เนอะแตียังอีกบู้ถืออีกบ่ถือข้อกับ่แล้วเนาะอ๋อเด็ดออกอ๋อถือขอเป็นบวเป็นเด็ดทิมเทำไมต่อไหม พีทีพีธันเป็นว่าคันขอมันถือแก่มันสิบพดีเวลาสานไปมันก็หักคือเก่าเป็นว่าเป็นเลยตัดออกต่อใหม่อิบซีทันไดของใจโบ๊ทโก้เบบป็ี่นก็มือนีก็เอาก็ได้มาเอาตอนกอ้ให้เบิง้ง ต้องแต่เริ่มกคอตอกไม้มันนี้มันจะเห็ดไม้ขัดก้นไปนะไม้ขัดก้นของใส่สองอันวัตถุไม้ขัดก้นมันงนะสองอันของมันีไม้ขัดก้นมันก็บโแข็งสนเดทเนาะวันนี้วันที่สามที่ผมไม่วันที่ยี่สิบหกวันนี่ เวลาเราหลอกนรกมาแทกใสกดมันพอดีดเดียเด๋ยวจะตัดเ็ดแบบนี้สองอันเ็้อยหนเพียงมันจะทาไหโอ้เหนยหอเหนงต่ดางนอกนี่เห็ดใหญกว่าด้างในว่ กินไปแค่ท่ากันเหรออันนี้มันน้อยยังไงไม่ต้องไม่ต้องมีขั้นตอนการใส่ไม้คัดก,ก้นก่อนสิปลูกแจก็ต้องใส่ไม้คัดก้นซะก่อนไม้คัดก้นสองอันนุ่มเก็บ ต้นไหนที่ว่าดอกอันชันแม่จะตายแล้วโตขึ้นเลยโตโบูบึงดอกอันชันแม่ขึ้นบึดฮัมบนตูงขั้นก็มันเอาขึ้นเอา <c ười> ขึ้นเอาเลยโอ้ยตานต้อกอัน วันนี้เริ่มสิบปุ๊กเจของบันขึ้นกลนของกระว่าเมนเป็นกระส่ตอกสารเข้าไปอีกเส้นหนึ่งเป็นตอกสารสองเส้นอืมาลายขัดจ้าพี่น้องลายขัดกลนกระไล่ขัดกระบะเมืดมันนีกระไล่ขัดอืมเป็นกระสารไปขัดหนึ่งไป เด็มสิแบบบีบมุมบีบมุมข้อรกักษาสามหนึ่งหลอดหนึ่งไปเรื่อย ตอกตอกมองห้าซ่อนตอกเจหันรอบแรกนี่ท่านได้สีบัตัวสีสีรดว่ารอบแรกนีสีตอกที่เขาออนสารคู่กันเวนไหมตอกบอได้สีกันบตอต้องสารไปสกอนเนาะอืมเพิ่นต้องสารไปสกอนอมุมกับบีบเขา แล้วก็บิดเสียงตอกเน็ดนึ่งก้ะท่อมโบบิดตอกสารมันสีหักแ่าวก็เลยบิดบิดหน่อยนึงแล้วก็บีบมุมเข้าหน่อยนึงแล้วก็สารไปสารไล่ขับพี่น้องจะคิดว่าส่วนใหญ่คนก็สีสารโบเนี่ยแบบไล่ขับแต่ส,สารเป็นอยู่ มีขั้นตอนการกกอของของลอยเพื่อสีสันรกระบามืดขึ้นแจไวสักอนต่อมาเป็นกรมาเริ่มมาเริ่มแยกตอกสั่งที่ห้ออันซ่อนตอกใส่มุมมันไว้อนนเป็นก็เริ่มแยกตอกแหละเริ่มแยกตอกสั่งเพื่อว่าสีห้มนสีออกจากกัน ผู้ใดสารไล่ขัดเป็นไปคือสีคิดว่าคือสีบรญยัตสารไล่ขัดเปลี่ยนงดมุมนี้เป็นไปแยกตกสั่งคือเราตกย่างหรือตอกสั่งนี่แหละบางคนก็เอ็นตกย่างบางคนก็เอ็นตกสั่งแยกออกกูโบเฮ็ดวตกสั่งเลยตกค้างตกค้างว่ะ คนอื่นตอกย่างบางคนอื่นตอกขั้งเนาะบางคนอื่นตอกซั่งหลายคนหลายบ้านอื่นพูดคุยกันตอกขั้งเลยทีรอมันไปทางนั้นทางนี้เราไปไหมเหนไหมนะโบโบยญยโมเมนต์น่ะเอาอเอฟเข้าเลยวะเลยเลน่นล่าเล่นใกลสิเป็นกระบะเมื่อดเล้วสางขึ้นมาเบิดตอกสองชุดแล้ว างขึ้นมาได้จักหน่อยกิดเป็นกตเสีมาสามทางแข้งไันเนี่ยตอนนั้นเอาปลูกเส่ยวเขาวันนี้ก็ามาตั้งเสขาสารสารไปน้ำแล้วก็มันบีบเข้าไปเอยๆบีบบีบตอกข้างเข้าไปบีบตอกข้างเข้าไปเพื่อหน่วยผงม,มันจะได้ เขาไปน้ำหันห้องบวบีบจักเทียมมันกระสีหน่วยของมันกระสีบอ่อเขามันกระสีเว้ยออกปวดการสานกระบามเมื่มันบองามม,งามันก็มีตกายมันก็ยากเดืเตั้งแต่ตอนปลูกที่แรกนี่แหละนอ้องบ่อพื้นนี่ก็ได้นเนาะกระบามเมื่อนีนอ่เนาะแั่หน้าสานไปเรื่อยๆเ,เลยตกมันแข็งเป็นเอามือจัดบอ่อเขาเป็นเลยใส่ไม่ ใส่ไม่ทั้งเขานี่ตูบูตบูหืมบอกมึงนั่นไที่ตูบูบอกว่าจากหนึ่งร้อยหกสิบสี่เป็นหนึ่งร้อยิบห้าควยตังนี่แหละคนบ่เอาอะไรก็นมาบดเลยเนาะอยากกันติดตามไี่ตู้บูเด็ดว่าตอนเิ่มสิ่อ แก่สิพ่อแล้วมันก็นเอาตอกเส้นหนึ่งมาหักเรึง่งแดงให้เป็นสองเส้น,านสารสัมอันดีสารเป็นเวิดเส้นยาวเลยมันจีหไงโพดเป็นวามสีบเป็นตะบึงมันก็เลยเอาตอกสารสองเอาเส้นหนึ่งมาหักเรึง่งเด็ดเป็นสองเส้นแับตอนสุดท้ายอหลี สำหรับการโกกลัลกษารกระบามืดต่อไปก็จะเป็นการสานปอกหาเสียบปอกหาสองมือต้นไว้วรรจุสามเดือนประมาณนี่ละกันเป็นต่างเหตุนะเนาะเอาข่อยมาเมื่อนันข่อยมาไทายทำหน่วยนันันข่อยบอเรมาสองมือหนึง่งเจ้าเลี้ยวอีกหน่วยหนึ่งเลยดิ แสดงว่าเท้อม,มันดุเออสองเมื่อตหน่มยเท้อมันดุเ,ออเท้อม,มันขัน้นพูดได้มาจับจดอันนั้นอันนี้จดไว้ขั้นตอนการสันกระบะมืดเกิดทีว่าเมื่อตกนี่แล้วก็ที่ว่าแล,ล้วเริ่มให้เบิ้งตั้งแต่ขั้นตอนการก่อก้นขึ้นมา แล้วก็มาสารกระบะมืดขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเสียบตอกปอกหา้าก็ที่เคยได้เหตุให้เอฟซีเบื้องหลายๆคลิปขั้นตอนการเสียบปอกหา้าก็เหตุให้เบื้องหลายๆคลิปต่ว่าเมื่อนี้คลิปนี้เห็ุขั้นตอนการกอขึ้นมาปุกกลนปุกแกขึ้นมาหา สารกระบาดมืดเป็นร้ายขัดแล้วกะ็ต่อไปก็จะเป็นการเสียบปอกหา่าถีอว่าคลิปนี้ก็ทีอว่าการก่อกกนก็เสร็จสมบูรณ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือเอฟซีท่านใดสนใจของใจเนียดก็คอมเมนต์มากขึ้เก่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเกาดื้อสุดท้ายกะบบทถีบอกถือใจแนวใดกะขอโทษขออภัยด้อน้องเอฟซีก็ใได้สุดท้ายขอเกาวคำว่าสวัสดีครับ